สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปาย มื้อนี้ดำนาจ้าพี่น้องนะจ้า เบิ่งดูพุ้นนะ หน้านา พี่น้อง นะคะ พี่น้องค่ะ ดำนาสองคนพี่น้อง มาดำซอยแหน่เด้อจ้า สงสารลูกนกลูกกานี่เด้อพี่น้องเอ้ย ดำนาสองคนพี่น้องจ้า คุณนายบ้านไร่นะคะ คุณธงหนึ่งพี่น้อง ฝากกดไลค์กดติดตามแหน่เด้อพี่น้อง กดโปรเมอร์ให้แหน่เด้อจ้า พี่น้องจ้า นะคะ ฮะ ติ ได้จักร้อยแล้วกะ ติ ติ ลกกาจ้า พี่น้องจ้า อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะ กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ พี่น้องค่ะ พี่น้อง ลกกา กางามๆ เนาะ กาสวยมากๆ เลยนะคะ พี่น้องจ๋า ประตูปองดำนาอยู่ผู้เดียว เอามาเบิดโลด อย่าถาม เขาว่า ห่วย ยายหมวยเสียวรถไปยัง โอ้ ที่ เพิ่นย่านคุณพ่อเพิ่นหิวข้าว อ๋อ ผัวคักๆดิ หายากกระดอเนาะ เงิดหลาย พี่น้อง <laughs> หลายๆคักโลกาปื๊ดเก่งเนาะ นะคะ พี่น้องป้องไป บ่ทันมัดก็เป็นแถวเลย จักมัดกาวานี่อยู่ในบ่ทันมัดนี่ ที่นับแล้วอันบ่ โอ้ เยอะมาก นะคะ ที่ โอ้ นะคะ พี่น้องขา บรรยากาศหน้าตีนบ้านนะคะ มื้อนี้ถ่ายขึ้นทางบ้าน คุณนายบ้านไร่ channel อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะ พี่น้องป้องไป สุขุสุคนนะคะ โอกาสเก่งๆเนาะ พี่น้อง คิดว่าสิบ่ได้เฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาจักเทื่อติ อันตะกี้แต่งตัวสวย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  หน้าขาวป่วยรวยเปิ้นเวิน ว่าแม่นสิบ่มาเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาสันดอก
อันนี้งานอดิเรกนะคะ
<laughs> งานอดิเรก <laughs> นะคะ พี่น้องป้องไป อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะ พี่น้อง ผู้ลกกะลก ผู้มัดกะมัด พี่น้องจ๋า วันนี้ถ่ายผัวเด้อ บัดนี้เด้อ ผัวดำนา เมียถ่ายอันรูปแบบสวยๆ เลยพี่น้องจ๋า ถ่ายเอาผัวดำนากับคู่อีปูพี่น้อง นะคะ ขาดแล้ว ดำบ่ทันแล้วพี่น้อง ดำนาสองคน ดำนาสองคนแบบสวยๆ เลยนะคะ พี่น้อง ซุ่มดำแล้ว ใหม่ๆ มันๆ ซุ่มเขียวแล้วก็มีพี่น้อง นะคะ พี่น้องจ๋า พูนมาตาพุ่นระวังหันพี่น้อง พุ่น หลานกำลังโลกกาอยู่พุ่นละ อันนี้มายืนที่รี่อยู่หน้าเจ้าของแล้ว พี่น้องเอ๋ย ชมบรรยากาศไปด้วยกันนะคะ มาพี่น้องดำนาซอยแหน่เด้อ พี่น้องจ๋า อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม พี่น้อง คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้สักเกินเด้อพี่น้องเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีจ้าพี่น้อง บ๊ายบาย